โอเค ตอนนี้นะครับ เรากลับมาเคสสองกันแล้วนะครับ ก็ตะกี้เคสหนึ่งก็ มันแบบ คลิปมันอัดสูงสุดได้แค่นั้นนะครับ ก็ ตอนนี้เคสสองมาแล้วครับ เออตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเพื่อนผมต้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วผมจะต้องลุยเดี่ยว ซึ่งผมจะไม่รอเพื่อนนะครับ ผมจะต้องไปต่อเพื่อคนดูนะ เฮ้ยเพื่อนถ้าตัวไปอาบน้ำแล้วก็ขอไปต่อได้ไหมเพราะว่าเพื่อคนดูนะ ถ้าเขารอตัวเดี๋ยวมันจะเสียเวลา ได้ไหมแบบไปต่อเพื่อคนดูอ่ะ โอเคเฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้ตรงนั้นไปไม่ได้ รู้สึกว่าที่นี่มันจะใหญ่มากแล้วครับ แล้วบางคนก็เดินมั่วซั่วกันนะครับ ผมก็คอยจะคอยบอกเขานะครับ ว่าต้อง มาทางไหนอะไรยังไง เฮ้ยเอ้ยโอ้โหผมเลือดลดแล้วครับเลือดลดแล้ว โอ้ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เลือดยังหกสิบหกอยู่ก็ยังพอประมาณที่จะเอาชีวิตรอดได้ ซึ่ง ไม่รู้ว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ แต่มันมืดมาก โอ้สงสัยตอนนี้เพื่อนผมน่าจะไปอาบน้ำแล้วมั้งครับ ใช่ครับ อ๋อ ตอนนี้เพื่อนผมยังไม่ไปอาบน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนไปอาบน้ำแล้วผมก็ต้องฉายเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนผมกลับมาแล้วผมก็จะรออยู่ที่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เพื่อนของเรามาแล้วครับ ยังไม่ตายนะ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น มันอันตรายมากๆนะครับ ระวังนะถ้าใคร เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ย มันจะมีผู้มันจะมี หิน ตกลงมาครับ ระวังด้วยนะโอ้ยหินเฉียดผมเลยเมื่อกี้ หินเฉียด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 มากๆผมกลัวเพื่อนผมตายว่ะไม่ง่ายตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้เพื่อนผมรอดมาได้ เพราะว่าเขาปากกัวเก่ง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเดี๋ยว ไม่เชื่อเดี๋ยวอัดคลิป skill การ parkour ไม่เชื่อเดี๋ยวเพื่อนผมอัดคลิป skill การ parkour เอ้า ตอนนี้เพื่อนผมตายไปแล้วครับ ขอโทษด้วยนะเพื่อน แต่ผมต้องไปต่อแล้วครับ ผมไม่มีเวลามารอเพื่อนครับ ผมต้องไปต่อแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นมาบนเขานะครับ ที่มีรูเต็มไปหมดเลยนะครับ มันใหญ่มาก รู้สึกว่าอยากให้มันตอนเช้าแล้วอ่ะ ดูมันสวยกว่า แล้วมันก็แบบมันมืดมากเลยนะครับ ตอนนี้แล้วมันก็ มันแบบมันอันตรายต่อการเล่นมาก ซึ่งมันอะไรอ่ะซึ่งมันจะมีโอกาสตายสูงมากพอเวลาเราจะ obby หรืออะไรแบบนี้เพราะว่ามันมืด ใช่ มันมืดมากๆเลยครับ เอตอนนี้ผมมาละ มาที่ตรงนี้แล้วก็เจอกับบันไดบันไดหนึ่งซึ่งต้องปีนบันไดนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ตอนเช้าแล้วนะครับ โอ้ยกว่าผมจะได้ถอดหมวก อันนี้เราก็ต้องไปตรงนี้นะครับ ระวังไว้ด้วย เดี๋ยวตก เพื่อน ฮัลโหล โหลได้ยินไหม ได้ยินไหมเพื่อน โอ้ รู้สึก รู้สึกว่าเพื่อนผมน่าจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ ก็ เพื่อนผมน่าจะไปอาบน้ำแล้วนะ แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังกระโดดไปอยู่นะครับ ขอโทษกับเสียงด้านนอกด้วยนะครับ เพราะว่าแม่ดูละครอยู่ครับ ตะกี้ห้องไม่ว่าง เอ้ย ตาย อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ผ่านมาแล้วอ่ะโถ ไม่เป็นไรครับ ครั้งนี้เราจะลองฝ่าฝืนกฎของที่นี่ดูบ้างนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใส่ อืม เราจะไม่ใส่เสื้อนะครับ เราจะลองฝ่าฝืนกฎดู ซึ่งไม่รู้ว่ายูนิฟอร์มแบบนี้จะไปได้ไหมครับ ผมอยากใส่ชุดเดิมของผมอ่ะ มันเท่ดีอ่ะ มันเป็นลายก็ซิล่านะครับ เห็นไหม เดี๋ยวถ้าใครอยากได้อะเดี๋ยวจะ ถ้าผมมีตังค์สร้างกลุ่มก่อนนะ เดี๋ยวจะวางขายเสื้อไปนะครับ แล้วให้มาซื้อกันนะ ราคาอยู่ที่ห้า Robux นะครับ แต่ถ้าใครสมัคร แต่ถ้าใครเข้ากลุ่มผมเนี่ยก็จะได้ฟรีนะครับ ได้แบบเอาเสื้อไปใส่เท่ๆฟรีเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มก็จะต้องเสีย Robux ห้า Robux นะครับ หรือไม่ก็ประมาณสิบ Robux นั่นแหละ เพราะว่าผมอาจจะวางขายชุดไม่เยอะนะ แต่ก็นั่นแหละ ผมจะพยายามเอาชุด ชุดหลายๆชุดมาเพื่อที่ว่าเอามาวางขายนะครับ เพื่อที่ว่าให้คน คนที่อยากได้เนี่ยมาซื้อกันนะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าเพื่อนผมน่าจะไปอาบน้ำอยู่แป๊บนึงโอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาตรงถึงตรงนี้แล้วครับ ซึ่งเราจะต้องประกบไป อุ้ยกลัวไม่ต้องใช้เคสสามว่ะ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องใช้เคสสามมันคนดูขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องเบื่อนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามอัดคลิปให้มันนานๆนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อคนดูนั่นเพื่อคนดูเพื่อคนดูจะได้คนดูได้ดูคลิปสนุกสนุกกันนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกน้ำเนี่ย ผมเกือบตกน้ำเนี่ยคนดู ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมายังตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ขึ้นตรงนี้ไป ใช่ตอนเช้าแล้ว อ้าวนี่กลับมาเล่นแล้วเหรอ โจตัว ตัวไม่ต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มหรือใส่กระเป๋าก็ได้นะ ตัวลองใส่แต่รองเท้าดูดิเขาก็ยังทำเลย เขา เขาทำนะเขายังรอดได้อะ ตอนแรกเขานึกว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยจะพอตกน้ำปุ๊บจะตายเลยทีเดียวอะแต่ว่าไม่ใช่ คือแบบไม่ต้องใส่ก็ได้อะบางยังเห็นบางคนยังไม่ต้องใส่เลย ตัวใส่แต่รองเท้าก็ได้ฮะมีอะไร อยู่ตรงน้ำพุเนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงตรงน้ำพุแล้วนะครับ ก็เพื่อนผมเพิ่งไปเกิดนะครับ เพราะว่าจากรอบที่แล้วนะครับ เขาตกตรงหลุมตรงนู้นครับ ตายเลยนะครับเพราะมันเป็นตรงกลางคืนนะครับ อุ้ยเสียวมากเลยนะเนี่ย เสียวตกมากเลยครับ เสียวตกสุดๆ ตอนนี้ผมเดินทางมายัง ผมเดินทางมาถึงตรงที่เพื่อนผมตายเลยนะครับ ตรงนี้ คือแบบคือ นี่เป็นที่ที่อันตรายมากๆนะครับ ต้องระวัง ถ้าใครไม่ระวังนี่ก็อาจจะตายเลยก็ได้ ไม่รู้ แต่ว่าอย่าเพิ่งถามเถอะเพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะไม่เข้าใจ แล้วจะงงเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อธิบายคนดูไง ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางมาอย่างตรงนี้นะครับ เขาที่มี หลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ อู้ตอนนี้อยากเดินทางเข้าไปในเกมจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยมากสวยโคตรเลย คืออยาก คือแบบคืออยากถอดร่างตัวเองในชีวิตจริงเข้าไปในร่างเกมอะครับ นั่นแหละ <laughs> มีใครคิดเหมือนผมบ้าง นี้ก็มี เออรู้สึกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ มาจากประเทศอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก นะครับ เดินทางมากับเราด้วย ซึ่งเลือดของเขาเกือบจะหมดแล้ว แต่ว่าเขาก็น่าจะสามารถเอาชีวิตรอดได้อยู่นะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปด้านบนครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ เออ เดินไปเรื่อยๆครับเลาะละเลาะเข้าไป โอ้โห ตรงนี้เป็นอะไรนะ ตรงนี้เป็น เอ่อ เชือกนะครับ ระวังด้วยนะ เสียวมากต้องแบบทรงตัวได้จริงๆอ่ะ เอ้ยเพื่อน อย่า อย่าเพิ่งผลักเรานะ ตอนนี้เพื่อนผมตามตูดมาแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะผลักผมหรือเปล่าแต่ผมกลัวมากเลย เสียวมาก เสียวสุดๆ โอ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้ยตรงนี้ผมรอดนะครับ yes รอดแล้ว ตอนนี้เพื่อนของผม ตอนนี้ นะตัว จะอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยผมเจอทางลับว่ะ Adventure หนึ่งห้า skill ต้องขึ้นถ้าใครเกิดขึ้นมาตรงนี้ก็ขึ้นไปนะคะแต่ว่าผมไม่ขึ้นนะ เพราะว่าลองมาดูกันเอาเองเพราะว่าผมยังไม่ทำ secret นะครับ แต่ถ้าว่างๆเนี่ยมาเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะมาทำ secret ไอตะกี้นะครับที่ไปเจอเนี่ยคือแบบ ก็งงอยู่ว่ามันคืออะไร ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงตรงที่มันมี ตรงที่มันมีสะพานที่ขาดอยู่ ทำใจ ทำใจ ผมว่าตอนนี้ก็เสียวมากเสียว ผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะครับ ขอขอโทษด้วย อุ้ย เกือบตาย ขอโทษกับคำหยาบด้วยนะครับอืมถ้าเกิดว่ามีคำหยาบเนี่ยอย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะครับพวกเราสนิทกันมากนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วครับ เอ้ยอยู่ตรงไหนวะ เยี่ยม ตอนนี้ผมก็เดินทางมายังตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงแถวๆที่มันเป็นภูเขาที่มันต้องลัดเลาะเข้าไปอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงบนเทือกเขาแล้วนะครับ สูงมากสูงมากๆตอนนี้มันสูงมากเลยครับแล้วเสื้อของผมเนี่ยมันก็เป็นสีขาวแล้วมันก็กลมด้วยนะครับ เอามีอะไรอ่ะ ตอนนี้เพื่อนของผมก็กำลังคุยสายอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ให้เขาคุยไปนะครับก็ขอโทษกับเพื่อนด้วยนะครับฮะ อืมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงตรงที่มัน อุ้ยตรงนี้หมอกเยอะมากเลยครับระวังด้วย ตรงนี้หมอกโคตรเยอะ เออ รู้สึกว่า energy ของผมรู้สึกว่าการ น้ำของผมเนี่ยรู้สึกจะขาดแคลนน้ำนะครับ ขอโทษกับเสียงเพื่อนด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามีธุระอะไรหรือเปล่า โอเค ต้องเดินขึ้นตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ตอนนี้ผมเดินมามั่วแล้วครับทุกคน ผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ตรงนี้มันมั่วมากเลย ผมเดินมามั่วครับ โอ้ตรงอ๋อตรงนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผมเดินมาถูกแล้วนะตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้ว ว่าต้องไปทางไหนไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอะครับ ไม่รู้เลยอะ ตรงถึงตรงด่านตรงนี้มันแบบงงงมึนมึนนิดหน่อย อ้าวผมทางแล้ว เจอทางแล้ว ต้องเดินมาตรงนี้นะครับ เดินตาม ใส่เดินตามตรงเสาไปครับ แบตยังเหลือพอที่อัดคลิปได้อยู่ อืมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเดินทางไปยังถึงเส้น ถึง จุดหมายปลายทางหรือเปล่านะแต่ก็ตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ อุ้ยตอนนี้ ในเกม น้ำ อาการหิวน้ำเนี่ยรู้สึกก็จะเยอะนะครับเหลือที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้กินน้ำไปแล้วเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการหิวน้ำส่วน Energy เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้ยัง แปดสิบ อยู่ เรารู้สึกว่าต้องปีนบันไดตรงนี้ไปนะครับ เอ้ยเสียวมากๆอู้ เยี่ยมตอนนี้หมอกไปหมดแล้วนะครับก็จะได้เดินทางได้ง่ายขึ้นตะกี้ไม่หมอกอย่างเยอะเลย คือแบบแทบมองไม่เห็นอะ เอ้าแต่ก็ยังเหลือหมอกอยู่นะครับเหลือนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เหมือนกับตะกี้ที่บ้างแบบโอ้โหมีอย่างเยอะเลย อันนี้ก็ <coughs> ผมอยู่ตรงหมอกเหมือนกันซึ่งตอนนี้ผมได้เดินทางมายังถึงตรงที่มีเพนกวินตรงนี้ ผมเดินทางมาถึงตรงนี้มีเพนกวินแล้วครับ เย้ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงตรงนี้มีแคมป์ มันมันคือโรสไอเชลฟนะครับตรงนี้มีเพนกวินด้วยสามารถมันไม่ดุร้ายนะครับมันก็จะเดินไปมั่วๆซึ่งสามารถเล่นกับมันได้นะครับแต่ผมจะไม่เสียเวลาเล่นกับมันก็แล้วกัน จะเดินทางไปต่อเลย น่ารักจังเลยอยากเก็บไปเลี้ยงสักตัว แต่ว่าไม่ได้นะก็ต้องเดินทางต่อโอเคตอนนี้ผมเดินทางมายังตรงโอ้โหตรงนี้กว้างมากแล้วมีเพนกวินเยอะด้วยเฮ้ยผมเจอเพื่อนคนนึงว่ะเขา เขาใช้สัญญาณนะครับซึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาก็เดินทางมา อืมเขาก็มาอยู่ก่อนผมนะครับแต่ก็โชคดีเพราะว่าตลอดเดินทางที่ผ่านมานี่คือแบบเหงามากอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้เจอเพื่อนแล้ว อยู่ตรงที่มีเพนกวินเยอะๆแต่ว่า ตอนนี้เพื่อนของผมก็บอกผมว่าจะเราจะไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็จะไปกับเพื่อนคนนั้นนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเหงาน่าดู ส่งสัญญาณเนี่ยโอ้ยอ๋อผมเดินผิดทางครับ ขอโทษ ผมนึกว่าไปทางนู้น ตรงนู้นมีเสาอยู่นะครับ ผมขอโทษนะครับมาผิดทาง เดินทางครับขอโทษด้วย โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงที่มันมี ตรงนี้แล้ว อะไรนะ ตรงนี้มี เอ่ออะไรนะ ตรงที่ ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็มาถึงตรงที่มันมีน้ำแล้วนะครับ ซึ่งผมต้องลงไปในน้ำตรงนี้เลยครับ ต้องลงไปข้างล่างนะครับ มันไม่รู้มันจะส่งผลกระทบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้กินน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้หิวน้ำมากๆเลยนะครับ เดินตามเส้นสี ตามเส้นสีแดงไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันนำทางเราอยู่นะครับ ในเส้นสีแดงเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ เราก็เดินทางมากับเส้นสีแดงนะครับ มันนำทางเรา โอ้โห ฮะ อยู่ตรงเขาอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำเนี่ย แล้วตอนนี้มันแบบโอ้โหกว้างมากเลยครับ อย่างกับเมืองใต้พิภพเนี่ย ตอนนี้ผมก็ เดินตามเส้นสีแดงมาเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นสีแดงมาพร้อมเพื่อนคนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมากับเพื่อน นะครับ ซึ่ง นี่เราขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยว โอเค โอเค แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงตรง ตรงนี้แล้วครับ ซึ่งมัน โอ้ ยาวทางยาวมากเลยครับ การที่จะ ขึ้นไปได้เนี่ยอ่า ตรงนี้ถึงตรงบกแล้วครับ ถึงแล้ว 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 yes ไอ ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงสักที แล้วตรงนี้ผมก็ขึ้นมายังที่ตรงนี้นะครับ มีปักไว้อยู่ เฮ้ย ผมเจอป้อมปราการ เจอปาภาการว่ะ ป้อมปราภาการ อ้าว ผมเจอสถานที่แห่ง อ้าว ผมถึงเส้นชัย ผมถึงสถานที่ที่เป็นแคมป์แล้วครับ เย้ หนึ่งแคมป์แล้ว อันนี้คือห้องพยาบาลนะครับ อะไรเหรอ มีอะไร โอเคตอนนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงยังแคมป์แล้วนะครับโอ้ เดินทางมาเหนื่อยมากกับการที่จะเดินมาเนี่ย checkpoint นะครับ checkpoint เอาไว้เลย แล้วก็เติมน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำเติมน้ำ โอเค ตอนนี้น้ำเต็มนะครับ มาคลิกเพื่อที่จะมาอันนี้ได้นะครับ มายังที่ครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับเพื่อนผมนะครับ เฮ้ย เพื่อนกราบกราบลาคุณผู้ชมกัน สาม สอง หนึ่งบ๊ายบาย เจอกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามนะครับ และก็จะมีเพื่อนโจไปจนภัยไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วย เดี๋ยวเขาจะลงคลิปเหมือนกันนะครับ บาย